สวัสดีครับผมหมอต้นสวนตาแป้งนะครับผมวันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ 67 อยู่ที่สวนนกัลยานิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับผม วันนี้เดี๋ยวมาเช็ค สภาพดอกสภาพใบโคนต้นอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกกระหน่ำมาอย่างแรงเลยนะครับ เมื่อวานอยู่พิษณุโลกแล้วก็เพิ่งกลับมาระยองแล้วก็ได้ข่าวว่าฝนตกแบบชุ่มฉ่ำเลยน้ำแบบน้ำนองเลยก็เลยมาดู นะครับก่อนหน้านี้สวนเนี่ยอัปเดตมาให้ดูแต่ละระยะเลยว่า เราเริ่มพ่นยาฆ่าหญ้านะครับพอหญ้าเริ่มแห้งแบบนี้เริ่มตายแบบนี้ นะครับ คลิปที่แล้ว มาถ่ายให้ดูว่าเดี๋ยวแนะนำให้เปิดโคนกักโศกนะครับแต่พอเปิดโคนไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เพื่อที่จะสร้างความเครียดนะครับแล้วก็สอยแขนงแบบนี้เลยเนี่ยสอยแขนงแบบนี้ออก แล้วมาเช็คตาดอก นะครับตาดอกเนี่ยเริ่มผุดมาแบบนี้แล้วแบบเนี้ยเห็นไหมครับพอได้ฝน ดอกจะใสขาวใสแบบนี้นะครับด้านบน กิ่งด้านบนนี่ เห็นไหมครับ กิ่งด้านบนก็ขาวใสไล่มาแล้วนะครับผม โอเคอย่างเงี้ยถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับแต่เนื่องด้วยสภาพอากาศอย่างที่บอกว่าเขตนี้ทำยาก ร้อนดินก็เป็นทรายนะครับ เช้าเช้าเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะ9 โมง อุณหภูมิเนี่ยเข้าไป28องศานะครับ ตอนบ่ายมาไม่ต้องสืบทะลุ 34-35 องศาแน่นอน เพราะฉะนั้นผมคาดว่าดอกน่าจะเริ่มแดงนะครับ จึงต้องให้เตรียมน้ำแล้วก็ส่งน้ำไปเลยนะครับเพื่อที่ชุดดอกมาจะได้ใส นี่ พื้นเนี่ยพื้นจะเป็นดินทรายแบบนี้เห็นไหมครับ เวลาเปิดโคนเราจะเห็นเป็นพื้นทรายแบบนี้ล้วนๆเลยนะครับ ทีนี้ ไล่เดินเช็คตาดอกแต่ละต้นเลยต้นนี้เริ่มมาแล้วนะครับผม ก็เดินมาดูเช็คต้นอื่นต่อ นะครับต้นนี้ นะต้นนี้เปิดโคนเหมือนกันเพิ่งจะเปิดโคนได้เมื่อวานเองนะครับ ตาดอกก็ ผุดมาแบบนี้แล้วเหมือนกันนะครับ นี่ โอเค ตาดอกเริ่มลั่นมาแล้วด้านบนก็มีมา ให้เห็นเหมือนกันแบบนี้นะครับนี่ขาวๆ โอเคถ้าชุดตาดอกขาวเนี่ย ตาดอกที่ผุดออกมาแล้วดอกขาวเนี่ยแสดงว่าน้ำก่อนหน้านี้ที่ตุนไว้มันเพียงพอนะครับเพราะว่า ผมแนะนำว่า ช่วงที่เราสะสมอาหารเราต้องให้น้ำเต็มที่นะครับถึงแม้ว่าจะมีหญ้าอยู่พ่นยาฆ่าหญ้าก็ต้องเติมน้ำตุนเอาไว้พอเรากักโศกปุ๊บเนี่ยมันจะแห้งเลยแล้วมันจะผุดตาดอกได้ดีนะครับผมนี่ แบบนี้ นี่ เห็นไหมครับดอกนี้ก็ขาว เนี่ยตาดอกออกมาจะขาวแบบเนี้ย ที่ผุดออกมาแบบเนี้ยครับจะขาว โอเคสองต้นผ่านอีกต้นหนึ่งเราก็มาไล่ดูเรื่อยๆนะครับเดินเช็คแต่ละต้นเลยว่าดอกออกมาผุดออกมาเป็นยังไงบ้าง ต้นนี้พันธุ์อะไรเนี่ยใบแปลกๆใบแปลกๆพวงมณีละมั่งนี่ ต้นนี้มีตาดอกหรือยังเอ่ย ยังไม่มีอ๋อเพิ่งจะเริ่มฟอร์มมานะครับนี่ เพิ่งจะเริ่มฟอร์ม เป็นไข่ปลาขึ้นมาแบบนี้นะครับ อาจจะล่าหน่อยนะครับเพราะว่าแขนงภายในไม่ค่อยมี แต่เนี้ยดูโดยรวมแล้วก็ถือว่าผ่านนะครับ นี่เป็นต้นแปลงเดี๋ยวผมก็จะไปไล่ดูเรื่อยๆนะครับในกลางแปลงท้ายแปลงว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ ถือว่าเนี่ยตาม step เป๊ะเลย ที่วางงานไว้ให้นะครับ พ่นยาฆ่าหญ้า อัดน้ำแล้วก็เปิดโคนใส่ปุ๋ยนะครับแปลงนี้ก็คือใช้ยิปซัมสวนตะแป้งเหมือนกันลงไปทางดินนะครับส่วนทางใบก็ใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนนะครับสะสมอาหารด้วย3 5 37แล้วเดี๋ยวเนี่ยช่วงที่ดอกเริ่มผุดพัฒนามาแบบเนี้ยผมก็จะปรับมาเป็น10 5 12 17นะครับผม เหมือนกันนะครับกิ่งเนี้ยพอกิ่งเริ่มโล่งแห้ง เริ่มผุดมานี่ เริ่มผุดเป็นตาดอกมาขาวๆอยู่ปลายอยู่นะครับ อันนี้ยังน้อยเดี๋ยวพอเราเริ่มเปิดโคนให้เขาเครียดนะครับเดี๋ยวจะเริ่มผุดมาให้เห็นนะครับ ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ว่าเราต้องเช็คสภาพอากาศประกอบด้วย ถ้าพื้นที่ที่ ร้อนๆแรงๆการตุนน้ำในช่วงเย็นนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเวลาเช้าขึ้นมาเนี่ย พืชเขาคายน้ำออกเขาจะดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นมาทดแทนนะครับชุดดอกที่ผุดออกมาเนี่ยดอกมันจะใสประมาณนี้นะครับ โอเคเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมไปดูประมาณกลางๆแปลงแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูรับชมอีกคลิปหนึ่งครับผมฝากไว้ด้วยครับหมอต้นสวนตะแป้งกับที่นี่ ระยองนิคมพัฒนาสวนนากัลยาครับสวัสดีครับ